วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคกีฬาการแข่งขันอินดอร์และ มาเชียลอาร์ตเกมนะครับซึ่งฝ่ายเทคนิคเนี่ยจะเป็นทัพหน้านะข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันสนามฝึกซ้อมนะครับการ จับสลากแบ่งสายแล้วก็จะมีพิธีการมอบเหรียญรางวัลเข้ามาด้วยนะครับและการรายงานผล สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะได้ข้อสรุปในเรื่องสนามแข่งขันที่ลงตัวแล้วเราก็จะได้ไปออกแบบตกแต่งให้ได้มาตรฐานให้มีความสวยงามมากที่สุดนะครับรวมทั้งสนามฝึกซ้อมด้วยขณะเดียวกันฝ่ายที่พักก็จะมาดูสนามแข่งขันแล้วก็จัดหาที่พักให้ใกล้เคียงที่สุดเพื่อลดภาระในการขนส่ง นะครับวันนี้ความคืบหน้าก็เป็นลักษณะอย่างนี้เราจะจับ ให้ IMAX เกมนะครับให้ได้มาตรฐานที่สุดนะครับครับ
ในเรื่องสถานที่เนี่ยความคืบหน้าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
คือตอนนี้เราจะเริ่มลงมือในการปรับปรุงนะ บางอย่างเนี่ยก็จะเริ่มในเดือนหน้าเลยก็คิดว่าไม่นานก็ทันแน่นอนแล้วจากดูสนามเช่นปรับปรุงห้องน้ำห้องพักนักกีฬาอะไรเสร็จแล้วก็ต่อไปก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าไปตกแต่งสนามติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ทดสอบระบบก่อนการแข่งขัน1วันนะครับครับ
ขอเสริมนิดนึงครับณตอนนี้คือทุกๆประเภทกีฬาเนี่ยคือมีสนามรองรับหมดแล้วใช่ไหม
มีมาวันนี้สรุปหมดแล้วสนามแข่งขันแล้วก็สนามฝึกซ้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับยังมี
ต่อไปก็จะไปตกแต่งอย่างเดียวแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ ช่วยคาดการณ์รายได้ของการท่องเที่ยว
ที่การท่องเที่ยวเขาทำประมาณการในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ประมาณ1,000 กว่าล้าน เศรษฐกิจจะหมุนเวียนเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหลายประเทศที่เขาจะชื่นชอบมาเที่ยวในประเทศไทยอาจจะมีบางประเทศก็อาจจะมาหลังแข่งขันเสร็จก็จะขออยู่ต่ออะไรเนี่ยก็มีแจ้งความประสงค์มาไว้อยู่นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ เอเชียนอินดอร์เนี่ยครับทาง OCA ให้ความสำคัญมากมากขนาดไหนครับระดับ
อ๋อเขาถือว่าเกมนี้เป็นรองจากเอเชียนเกม นะครับเอเชียนเกมซึ่งเคยจัดมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่6นะครับก็หวังว่าการแข่งขันที่ OCA ฝากไว้ก็ขอติดตามมาความคืบหน้าทุกเดือนนะครับว่าเป็นถึงไหนแล้วเรื่องนี้อะไรแล้วเนี่ยครับก็เรียบร้อยนะครับครับ
ขอต่อยอดนิดนึงครับเห็นพูดกันถึงว่าบางสนามเนี่ยอาจจะต่อยอดไปใช้ในการแข่งขันซีเกม
อ๋อแน่นอนครับ ในช่วงเราเป็นเจ้าภาพซีเกมในเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2568 เราพบว่าถ้าเราไม่เตรียมสนามณเวลานี้ นะมันจะใช้เวลาในการปรับปรุงต้องใช้เวลานานพอสมควร นะครับยกตัวอย่างเช่น สนามที่ผมโยกมาจากม.กีฬาเนี่ยถ้าเราไปปรับปรุง ก็ใช้เวลาเกือบ2 ปีไม่ทันแน่นอน ก็ เลยโยกเอาวอลเลย์บอลมาแข่งที่เดอะมอลล์นะครับทั้งชายและหญิงนะครับเพราะว่าเป็นสนามที่เคยแข่งระดับเอเชียมาแล้ว เราก็เข้าไปตกแต่ง นะครับ